Run.
สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อมาร์เก็ตครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้มานำเสนอกันนะครับนะใครที่กำลังมองหาเจ้า Isuzu Buddy นะ คันนี้ถือว่าจัดอยู่ในตระกูลรถตู้คลาสสิกได้แล้วนะครับเพราะว่าทรงก็ค่อนข้างจะสวยนะแล้วก็เครื่องเขาเป็นตัวดีเซลด้วยนะครับดีเซลฝาทองนะครับนะ นี่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันครับ อ่าแล้วก็คันนี้ครับเป็นรถ อ่าสิบเอ็ดที่นั่งนะครับเบาะครบนะเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับนะประหยัดน้ำมันด้วยครับเครื่องดีช่วงล่างดีครับ สีก็มีรอยตามอายุการใช้งานนะครับนะรถพร้อมใช้ครับขับทางไกลได้นะผู้ขายอ่าลงราคาไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่เชียงใหม่นะครับเจ้าของบอกว่าส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับนะยังไงถูกใจก็ลองทักไปได้นะครับผมทิ้งลิงก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับใต้คลิปเลยนะครับนะในลิงก์ก็มีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงนะเป็นลิงก์ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มทาง Facebook นะครับใครถูกใจยังไงก็ลองไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูนะครับนะ รถตู้ช่วงนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับนะอ่ายิ่งสายแคมปิ้งนะครับ บางคนนี่ชอบรถแนวคลาสสิกนะอยากจะได้ไปปั้นนะครับนะหล่อๆเท่ๆก็ลองดูนะครับ สายปั้นนะครับ นี่ทรงนี้คือกระจังหน้าเขา ค่อนข้างจะโดดเด่นมากเลยนะครับนะ นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับใครอยากจะให้ชี้เป้ารถรุ่นไหนครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเจอก็จะมาทำคลิปชี้เป้าให้นะครับแต่ขอเป็นรถแบบเก่าคลาสสิกนะครับนะรถตลาดทั่วไปนี่ผมจะไม่ได้ หามาลงให้นะเพราะว่ามันหาง่ายครับนะแต่รถพวกแนวเนี้ยมันจะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะเจอก็จะมาช่วยชี้เป้าให้แล้วกันนะครับสำหรับสายปั้นหรือว่าคนที่ต้องการอยากจะได้เอาไว้ทำอะไรนะครับนะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ